ต่อไปเราจะพูดถึงราศีกรกฎหรือ Cancer มันเป็นราศีปู ในกระบวนอาหารทะเลเนื้อปูนี่เรียกว่าอร่อยสุดหวานเดี๋ยวไปวันเสาร์นี้จะไปบางแสน เนี่ยกินปู เนี่ยกินหอยกินหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ย วันเสาร์เนี่ยงั้นก็ราศีกรกฎเป็นราศีที่ชอบของเก่า เป็นราศีชอบของเก่าชอบ antique แล้วปูมันจะชอบซ่อนอยู่ในรูปูมันจะเก็บตัวมันก็จะ เพื่อปูเนี่ยนะ จะว่าจะเป็นอาหารที่ก็บูดง่ายเสียง่ายท้องเสียง่ายถ้าปูไม่สดนะไปกินตามร้านอาหารชายทะเลเจอของค้างนะ ท้องเสียภายในสามสิบนาทีเลยเป็นอาหารทะเลมันจะบูดง่ายเสียง่ายแต่มันต้องไปกินสดๆกันที่ริมทะเล ขึ้นจากเรือมาเลยนะที่เพชรบุรีมีท่านึงเรามาดูซิว่าเดือน เกิดของชาวกรกฎวันนี้เป็นเดือนกรกฎาคมแล้วเข้าเดือนเกิดของคุณละ ยี่สิบสองมิถุนายนถึงยี่สิบสองกรกฎาคมดวงของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไร ในเดือนกรกฎาคมเดือนเกิดของคุณ เอาละครับเรามาดูชาวราศีกรกฎใบที่หนึ่งแปดไม้เท้า จะจะพูดกันอย่างตรงๆเลยเมษพฤษภเมถุน ยังแค่ประคองตัวแต่ชาวราศีกรกฎดวงขึ้นเพราะว่าให้งานขึ้นใบแรกเป็นแปดไม้เท้าเป็นรูปไม้เท้าบินคือมีโชคทางการงานหรือว่าคนที่ได้แปดไม้เท้าเนี่ยเขาเรียกว่า ทำมากกว่าหนึ่งอย่าง นี่เนี่ยเจ้าของ ที่ปลูกทาวน์โฮมขายที่แถวนครปฐมอ่ะ ยังตำน้ำพริกขายเลยขนาดเป็นเจ้าของโครงการนะ สร้างไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่มีคนจองเลยเจ็ดห้อง นี่เศรษฐกิจเช่นนี้เนี่ย ไข่ตึกปิดขายทาวน์เฮาส์บ้านกลางเมืองที่ผมอยู่มีปิดขายไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหลัง ขายไปเป็นแถวขับไปบนถนนหนทางมีแต่ร้านตึกแถวปิดกันหมดอะแต่ชาวกรกฎได้งาน เรื่องของคนเองในขณะที่แปดสิบหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนดวงไม่ดีมันจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ ของเรียกว่ารวยสวนกระแสที่มาดูที่บ้านผมที่มันได้เก้าเหรียญสิบเหรียญกี่เหรียญชาวกรกฎเนี่ยมีโชคเรื่องงานแต่อาจจะเปลี่ยน feel ไปเลย เปลี่ยนจากทำหรือว่าทำงานหนึ่งทำอีกงานหนึ่งคือทำอย่างเดียวเอาไม่อยู่อ่ะไม่พอกินอ่ะ แต่ว่าชาวกรกฎได้แปดไม้เท้าก็ถือว่าดีมาก แต่อีกด้านหนึ่งชาวกรกฎเนี่ยผู้หญิงกรกฎเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบไปเดินห้างเดี๋ยวนี้ ไม่มีตังค์แล้วไปเดินห้างอะไรไม่มีเงินจะซื้ออะไรแล้ว หนึ่งตำบลหนึ่งโรงจำนำคิดได้จะเอาอะไรจำนำแต่ละตำบลเนี่ย หนึ่งตำบลหนึ่งบ่อนหรือว่าหนึ่งตำบลหนึ่ง โรงงานผลิตแป้งมัน <laughs> ส่งออกเมื่อเรามีรัฐมนตรีที่ชำนาญในเรื่องนี้เพราะเราเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขนจากทางนู้นเชียงลงเชียงรายผ่านเส้นทาง ท่านรัฐมนตรีได้เป็นเลขาพรรคก็ต่อไปเป็นหัวหน้าพรรคได้เป็นนายกไปเลยผู้กองเป็นไปเลยมันก็โรงงานผลิตก็อยู่ติดท่าเรือส่งออกเป็นสินค้าส่งออกส่งออกแป้งเห็นไหมเราไม่ต้องปลูกข้าวละเรามีเรามีแป้งมันสำปะหลังนี่เรามีไร่มันสำปะหลังส่งออกแป้งร่ำรวยไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยยาเยอะเนี่ยทำมันเป็นแพ็กเกจให้มันดีๆเลยสี่เม็ดร้อย เนี่ยไม่ต้องนั่นนะทำเหมือนยาแก้หวัดอ่ะพอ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 ทำให้มันถูกกฎหมายอ่ะมึงมามึงก็มาอยู่ในบ้านมึงออกมามาบ้านนอกกูจับโดนโดนโทษ double นะแล้วมึงอยากมาเหลือแผงก็สิบบาทเดี๋ยวมันก็เลิกขายก็ไม่เอง อยากมามาไปมึงอยู่ในบ้านนะ ไหนเราก็สนับสนุนท่านมาถึงขนาดนี้แล้วท่านเป็นเลขาพรรคแล้วอ่ะ กองอ่ะ ท่านส่งออกนี่ใช่ไหมเราเราในประเทศเราก็ให้แต่พอประมาณส่งออกส่งไปญี่ปุ่นได้ไปเกาหลีไปได้ก็มูลค่าก็ทับทวีคูณกัญชาก็ส่งออกเนี่ยไม่ต้องปลูกข้าวกันละ ข้าวเน่าข้าวส่งไปได้กล่องไม่ขีดที่อเมริกาบางรัฐเขาให้สูบได้ตามกฎหมายอ่ะ แต่ก็ยังโดนจับอยู่นะ ทหารเกณฑ์นี่นะแอบสูบกัญชาหลังกองโดนกระทืบตายเลยนะ เดี๋ยวเราบ้านเราเนี่ยมันสองมาตรฐานมากเกินไปสำหรับสาวชาวราศีกรกฎ เลือกเอาทำงานปวดหัวมีผัวดีกว่าอันนี้คือ Queen of Cup มีผัวแล้วก็ท้องแล้วก็เลี้ยงลูกไปนะให้ผัวเลี้ยง ไม่ใช่ราศีกรกฎเป็นคนรักบ้านไม่ชอบไปไหนก็ขายของออนไลน์ไป นี่เห็นไหมควีนเหรียญนี่เป็นราศีแรกนี่ราศีที่สี่ที่ได้เงิน เป็นไพ่ควีนเหรียญน่ะมีเงินใช้สุขสบาย เนี่ยงานมีเงินก็มีมันเป็นของคู่กัน สบายเลย สบายแล้ว ลูกค้าผมส่วนมากเป็นผู้หญิงนะที่มีกิจการนะทำบ้านปลูกบ้านขาย มีล่าสุดนี่โทรมาเนี่ยที่บ้านมันทำโลงศพไม่ก็ช่างเข้ากับสถานการณ์โควิดจริงๆโลงศพน่าจะขายดีนะ มันมันอยู่ชั้นสองข้างล่างมันขายโลงศพมันทำเป็นโรงงานเลยเพราะฉะนั้นการในขณะที่มีคนตาย คนขายโลงศพก็น่าจะขายดีนะเงินเสากรกฎไม่รู้ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณได้แปดไม่ดาวนี่ คุณมีตังค์ เมื่อคุณเริ่มเนี่ยอาชีพการขนส่งก็ยังเป็นอาชีพหลักอยู่ดีเนี่ยขนส่ง การย้ายบ้านโยกย้ายถิ่นฐานที่คนไม่มีตังค์ก็ โดนเลย์ออฟ ต่างจังหวัดก็กลับบ้านเกิด กลับไปอยู่บ้านเราเถอะไม่ต้องอยู่แล้วกรุงเทพมันเป็นเมืองร้างไปแล้ว ผลงานของ ท่าน จูๆนะครับ ให้แน่ใจว่าเจ๊งกันทั้งประเทศ ผมอยากโอ้ผมเหนื่อยนะนี่เขาเหนื่อยกันทุกคนเลยครับท่านเขาเหนื่อยกันทุกคนเขาไม่มีจะแดกขอโทษที่พูดคำหยาบ นี่ของกินก็ยังเป็นตัวยืน ยังไงก็ต้องกินผมนี่ ที่ร้านอาหารอะไรดีๆก็ทำกับข้าวกินเองกินมันแต่ต้มจืดผักกาดขาวเต้าหู้ทุกวันแล้วจนหน้าจะเป็นเต้าหู้อยู่แล้วเนี่ย แต่มันก็ต้องกินขายของกินสำหรับผู้หญิงเนี่ย มีคนอยู่คนมันทำงานเป็นเซลล์มันขายผู้หญิงอ่ะกินอะไรก็ได้ที่ไม่อ้วนแต่เวลากินทุเรียนอ่ะแดกได้เป็นภูโห จะนึกภาพนะโอ้โห ทุเรียนนี่คือ ที่สุดอ่ะคนจีนนี่อยากมามากและมันมาแน่ๆผมเดาว่าสิบแปด กรกฎาคมนี้เปิดประเทศจีนทะลักเข้ามาด้วยความหิวโหย ซื้อแดกทุเรียนกัน เลอกินทุเรียนหึงไปทั่วประเทศเลย นั่นคือราศีกรกฎจบข่าว